เคยรู้สึกไหมครับว่าเอ่อการลุกออกจากโต๊ะทำงานเนี่ยมันง่ายนะ แต่การลุกออกจากตัวตนเก่าของเราในที่ทำงาน โห อันนั้นยากกว่าหลายเท่าเลย สวัสดีครับ พบกับ OverLap Story กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเลยเรื่องความท้าทายของการลาออกครับ ซึ่งข้อมูลที่เราไปดูกันมาเนี่ยมันบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินหรือเรื่องหางานใหม่นะ
ใช่ค่ะ มันลึกกว่านั้นเยอะมาก
แต่มันคือเรื่องของตัวตน ความรู้สึก แล้วก็กำแพงในใจที่เราต้องก้าวข้ามไปให้ได้
ประเด็นเรื่องตัวตนนี่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะข้อมูลมันชี้ชัดเลยว่า การลาออกไม่ใช่แค่เปลี่ยนงาน แต่มันคือการเปลี่ยนสถานะทางสังคมไปพร้อม ๆ กันเลย
อ๋อ
เหมือนเราต้องตอบคำถามกับตัวเองว่า ถ้าฉันไม่ใช่ผู้จัดการที่นี่ แล้วตอนนี้ฉันเป็นใคร
คำถามแล้วฉันเป็นใครเนี่ยแหละครับ ที่พาเราเข้าสู่มิติแรกที่ผมว่าหนักสุดเลย คือสงครามข้างในใจ
อืม
ในแหล่งข้อมูลที่เรามีเขาใช้คำว่า professional grief เลยนะ คือความโศกเศร้าในเชิงอาชีพ
โห ใช้คำแรงเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่การอำลาเพื่อนร่วมงานนะ แต่มันคือการต้องทิ้งความเคยชิน ตัวตน ความสำเร็จ
ที่สร้างมาทั้งหมดเลย
ใช่เลยครับ
และไอ้ภาวะที่เหมือนตัวตนมันว่างเปล่าไปเนี่ยนะ มันเป็นเหมือนอืมพื้นที่ให้ imposter syndrome โตได้ดีเลยในที่ทำงานใหม่
อ๋อ ไอความรู้สึกว่าเราไม่เก่งพอไม่ดีพออะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ แล้วข้อมูลก็ชี้ด้วยนะว่า มันจะรุนแรงสุด
ช่วงสัปดาห์แรกเลยหรือเปล่าครับ
ๆ ไม่ใช่ค่ะ กลายเป็นว่าพีคสุดตอนครบ สาม เดือน
เหรอครับทำไมล่ะ
เพราะว่าคือความตื่นเต้นช่วงแรกมันหายไปแล้วเนี่ยค่ะ คราวนี้แหละเจองานซับซ้อนของจริง
อืม น่าสนใจมากครับ เพราะมันเหมือนว่าไอ้ความกลัวข้างในเรื่องตัวตนที่ยังไม่นิ่งเนี่ย มันถูกแทนที่เร็วมากด้วยความกลัวที่จับต้องได้ ก็คือเรื่องเงิน
ใช่เลยค่ะ อันนี้เรื่องใหญ่
ซึ่งข้อมูลส่วนนี้ก็น่ากังวลเหมือนกันนะ
แน่นอนค่ะ ปกติเราจะพูดถึงแค่ income gap ใช่ไหมคะ แบบเตรียมเงินสำรอง สามถึงหก เดือน
ครับครับ
แต่ข้อมูลที่เรามีเจาะลึกไปถึงสิ่งที่เรียกว่า phantom costs ด้วย
Phantom Cost
ค่ะ ค่าใช้จ่ายแฝงที่มันหายไปกับงานเก่า อย่างเช่น ประกันกลุ่ม ค่าเดินทาง หรือแม้แต่อาหารกลางวันราคาพนักงาน
อ๋อ จริงด้วยไอ้เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้
พอรวมกันแล้วมันเป็นเงินก้อนใหญ่เลยนะคะ ที่หลายคนลืมนึกถึงไป
นอกจากเรื่องเงินแล้วก็ยังมีเรื่องเออการจัดการช่วงเปลี่ยนผ่านในเชิงอาชีพด้วย การส่งมอบงานหรือ knowledge transfer เนี่ย ข้อมูลชุดนี้มองว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคนะ
ไม่ใช่เลยค่ะ มันเป็นเรื่องจิตวิทยาล้วนๆ
ยังไงครับ
มันคือเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า exit friction นะคะ หรือแรงเสียดทานตอนลาออก
แรงเสียดทาน
ค่ะ คือคนที่กำลังจะไปก็อยากรู้สึกว่าสิ่งที่ทำมามันมีคุณค่า ถูกส่งต่ออย่างดี ในขณะที่ทีมที่ยังอยู่ก็อาจจะรู้สึกเหมือนถูกทิ้ง
อ๋อ เข้าใจละ
การส่งมอบงานที่ราบรื่น เลยเป็นการจัดการความรู้สึกพอๆกับการส่งเอกสารเลยค่ะ มันคือการไม่เผาสะพาน
เพราะเราไม่รู้เลยว่าจะกลับมาเจอกันอีกเมื่อไหร่แต่แน่นอนว่าถ้าการลาออกมันมีแต่ข้อเสีย
ใช่ค่ะ
ก็คงไม่มีใครอยากทำ อีกมุมหนึ่งที่ข้อมูลเน้นมากเลยก็คือ มันเป็นโอกาสที่เราจะได้เลือกตัวเองจริง ๆ สักที เป็นการพาตัวเองออกจากวังวนเดิมๆที่อาจจะไม่ได้ทำให้เราโตแล้ว
ซึ่งผลที่ชัดที่สุดคือสุขภาพจิตดีขึ้น
ใช่ครับ ดีขึ้นอย่างมหาศาลเลย
เป็นการปลดปล่อยอย่างหนึ่งเลยนะ แต่เพื่อให้เห็นภาพครบ เราก็ต้องมองอีกด้านของเหรียญด้วย
ครับ นั่นคือสิ่งที่ข้อมูลเรียกว่า expectation hangover
แฮงความคาดหวัง
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือเราสร้างภาพที่ทำงานใหม่ไว้สวยมากในหัว จนความเป็นจริงมันอาจจะสู้ไม่ได้
อ๋อ แล้วมันก็เลยผิดหวังหนักกว่าเดิม
ถูกต้องครับ ประเด็นเรื่องความคาดหวังนี่น่าจะอธิบายสถิติหนึ่งที่ผมอึ้งไปเลยนะ
ค่ะ
คือเกือบหนึ่งในสามของคนที่ลาออก รู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจของตัวเอง ภายใน หก เดือนแรก
หนึ่งในสามเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งมันไม่ใช่เพราะที่ใหม่ไม่ดีนะ แต่อาจจะเป็นเพราะภาพของที่เก่าในความทรงจำมันดูสวยกว่าตอนที่เรายังอยู่อะ
ซึ่งก็นำไปสู่ความรู้สึกที่ข้อมูลเรียกว่าความเสียใจเล็ก ๆ หรือ little sorrows
ความเสียใจเล็ก
ค่ะ คือการนึกถึงความทรงจำดีๆ กิจวัตรเล็ก ๆ น้อย ๆ กับเพื่อนเก่า ถึงแม้ว่าตัวงานจะเป็นสาเหตุที่เราออกมาก็ตาม
ๆ โห เป็นความรู้สึกที่ซับซ้อนมากจริง ๆ ครับ ฟังแล้วเห็นภาพชัดเลยครับว่า การลาออกมันไม่ใช่การแพ้หรือชนะนะ
ไม่ใช่เลย
แต่คือการเลือกเส้นทางที่ซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองในแต่ละช่วงของชีวิตจริง ๆ มันเป็นบททดสอบที่ต้องใช้ความกล้าทั้งในการอยู่ต่อแล้วก็การก้าวออกมา
ใช่เลยค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้พูดถึงความท้าทายในการเริ่มต้นใหม่ แต่มีคำถามหนึ่งที่น่าคิดต่อนะคะ
ครับ
คือเราจะแน่ใจได้ยังไงว่า ตัวตนใหม่ที่เรากำลังจะสร้างขึ้นในบทต่อไปของชีวิต คือตัวตนที่เราจะไม่อยากลาออกจากมันอีกในอนาคต
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งแล้วก็ทิ้งท้ายไว้ได้ดีมากเลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ